สำหรับใครที่คิดจะสร้างบ้านขายนะครับกำลังคิดนอนคิดยืนคิดนะครับ และมีความกลัวต่างๆ นานานะครับ หนึ่งในความกลัวนั้นก็คือ กลัวเจ้าใหญ่นะครับ เจ้าใหญ่ในพื้นที่นะครับ ก็คือเราคงไม่ใช่เจ้าแรกนะครับ ที่คิดจะทำสร้างบ้านขายนะครับ ก็มีเจ้าใหญ่แล้วก็มีโครงการมาลง แล้วหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ก็วันนี้ถึงจะมาพูดเรื่องความกลัวนี้นะ ก็อยากจะบอกว่าก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ลองดูข้อด้อยของเจ้าใหญ่ดีๆนะครับ และ มาแล้วก็มาทำเป็นจุดแข็งของเรานะครับ ก็คือว่าเจ้าใหญ่เนี่ยหลักๆเลย location น่ะเขาจะดีนะครับ location เขาดี โครงการเขาดีนะครับ มีสวนสาธารณะ มีฟิตเนส มีถนนใหญ่นะครับ ถนนโครงการใหญ่แล้วก็ location เขาจะค่อนข้างดีเลย แบบใกล้ตัวเมืองอะไรเงี้ย อันนี้คือจุดแข็งของเขานะครับ ถ้าเราตัวเล็กๆเนี่ยเราไม่ต้องไปคิดจะสู้เลยครับ จุดแข็งเขาเนี่ย สู้ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเขาเลือก location เนี่ยโห location แบบติดถนน หลักถนนใหญ่ใกล้เมือง เพราะว่าเขาทำเยอะไงเขาซื้อพื้นที่เขาซื้อที่ดินแปลงใหญ่อะเขาก็ได้เปรียบกว่าอยู่แล้วอะแล้วพวกเราอะคิดจะเริ่มแบบ1หลัง2หลัง3หลังเนี้ย เรื่องเนี้ยสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่เรามาดูจุดด้อยเขานะครับ เรามาดูจุดด้อยเขาและทำให้เป็นจุดแข็งเรานะครับ ของผมเนี่ย ก็ เรื่องอะไร location สู้ไม่ได้นะครับ เรื่อง location สู้ไม่ได้ เรื่องสภาพแวดล้อมก็สู้ไม่ได้นะครับ เรื่องราคาสู้ได้ไหม <laughs> เรื่องราคาสู้ได้ครับ ผมก็ขายราคาถูกกว่าเขานะครับ 200,000 300,000 ก็ว่าไป เรื่องเนื้อที่อ่ะเรื่องเนื้อที่สู้เขาได้ไหมสมมติในโครงการอาจจะ40ตารางวา30ตารางวาอะไรเงี้ยเฮ้ยเรื่องเนื้อที่เราก็สู้ได้นะ เราให้ที่เยอะได้นะ เราอาจจะให้50วา60วาอะไรเงี้ย ทำได้นะ ทำได้ นะครับ เรื่องเนื้อที่เราสู้ได้ เราให้เยอะของผมเนี่ยให้65ตารางวานะครับ ผมให้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ เรื่องอะไรกันตัวบ้านเราสู้ได้ไหม เรื่องการสร้างบ้านเงี้ย ส่วนใหญ่โครงการอ่ะเขาก็จะสร้างรีบๆสร้างอ่ะเราก็จะใช้อิฐมอนไม่ใช่อิฐมวลเบานะครับ ส่วนใหญ่นะเราก็ใช้อิฐแดงใช้อิฐแดงนะครับ มั่นคงกว่านะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเชื่อถืออิฐแดงมากกว่านะเราใช้อิฐแดงนะครับ เรื่องไหนที่สู้ไม่ได้กับการบริการก็ได้นะ การบริการโครงการใหญ่อะไม่มีเจ้าของโครงการมาคุยกับลูกค้านะครับ ก็มีแต่ ใครเซลล์นะครับเซลล์บางทีก็พูดไม่รู้เรื่องนะครับ ถามอะไรก็ไม่รู้สักอย่างอะไรเงี้ย ว่าบางทีก็บริการดีบางทีก็บริการไม่ดีอะไรเงี้ยเรื่องนี้เราก็สู้ได้เนาะ เราก็ดีลลูกค้านะครับ เราเดินเอกสารให้นะ ติดต่อธนาคารให้สอบถามธนาคารให้บริการดีอะไรเงี้ยเราคุยลูกค้าเอง นะครับ ของแถมของแถมเราก็สู้ได้เห็นไหม เพราะว่าโครงการไม่ค่อยให้อะไรหรอก <laughs> ของแถมไม่ค่อยได้หรอกแล้วขอก็ไม่ให้ด้วยอย่างของเราเนี่ยอ่ะ เนี่ยถ้าลูกค้าจองวันนี้เดี๋ยวผมแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้อีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยจองภายในอาทิตย์นี้เดี๋ยวผมแถมแอร์ให้อีกตัวหนึ่งเลยเห็นไหม เนี่ยอันนี้เราก็สู้ได้นะครับ เราก็อาจจะให้บ้านใหญ่กว่าโครงการก็ได้ โครงการราคาแบบ บ้านเดี่ยวแบบเราเงี้ยขายเกือบ3 ล้านเงี้ย2.7 ล้าน 2.9 ล้านอะไรเงี้ย แล้วก็พื้นที่อาจจะเท่ากัน80ตารางเมตรเท่ากันแต่เราขายถูกกว่าหรือไม่บางทีก็บ้านเล็กกว่าเราให้บ้านใหญ่กว่าอะไรเงี้ยแต่ราคาอาจจะถูกกว่านิดหน่อยอะไรเงี้ย เรื่องพวกนี้เราสู้ได้นะบางทีเราไม่ต้องกลัวนะครับว่า เฮ้ยทำไมลูกค้าต้องมาซื้อบ้านเราด้วยนะเฮ้ยทำไม ถ้าเป็นเราเราไปซื้อโครงการอยู่ไม่ดีกว่าเหรออะไรเงี้ยบางทีลูกค้าก็ หลายแบบนะครับหลายแบบหลายมุมมองนะครับ อย่างผมเนี่ยของผมเนี่ย ก็มีโครงการแบบโอ้ย location เขาดีอ่ะถ้าเป็นผมผมก็ยังอยากอยู่เลยอ่ะนึกภาพออกไหมแต่ว่า ติดตรงที่ว่าเขาขายแพงนะครับ location ดีจริงแล้วก็มีแบบสวนสาธารณะ มีฟิตเนสโหถ้าเราอยู่เนี่ย เราก็พาลูกมาเดินนะสวนสาธารณะอะไรเงี้ยเราก็นึกภาพออกอ่ะ แต่ว่าแบบบ้านแบบเป็นบ้านเดี่ยวแต่เป็นแฝดอ่ะนึกภาพออกไหม32ตารางวานะครับ ขาย2.89 ล้าน 2.99 ล้านอ่ะ นะครับแต่ว่า2ชั้นเนี่ยแต่เนื้อที่น้อยมากเลย32เนี่ย แล้วเป็นบ้านที่แบบติดกันเลยอ่ะเป็นบ้านแฝดแต่สไตล์บ้านเดี่ยวอ่ะนึกภาพออกไหม ที่ผมไปดูล่าสุดอ่ะนะ ที่เขากำลังทำอยู่อ่ะก็สวยนะ ก็โครงการดีอะไรเงี้ยโครงการมีชื่อเสียงนะครับ ก็เขา ในใจผมคิดนะ ก็มีแอบลุ้นๆอะว่าเอ้ยถ้าเป็นเราเป็นลูกค้าบ้านแบบนี้พื้นที่เนื้อที่เยอะแบบนี้อะไรเงี้ย กับแบบนั้น ได้บ้านแบบหลังเล็กแต่2ชั้นเนื้อที่กระจิ๊ดนึง แต่ว่าสภาพแวดล้อมดีเราจะเลือกแบบไหนก็คิดยากเหมือนกันนะ ในใจก็ไม่รู้เข้าข้างตัวเองหรือเปล่านะผมชอบแบบนี้มากกว่าหรือเปล่านะเพราะว่า เรื่องสภาพแวดล้อมอะเราทำภายในบ้านเราได้ไงเราสามารถ ปลูกนู่นจัดสวนนี่ให้ลูกวิ่งเล่นหน้าบ้านได้อะไรประมาณเนี้ยในใจผมคิดอะนะ แต่งั้นโหเนื้อที่น้อยเกินอะไรเงี้ยขยับไปไหนก็ไม่ค่อยได้แหละ นะครับอันนี้ก็ลองนึกดูดีๆนะครับ ลองไปดูโครงการเยอะๆนะครับว่า ข้อดีเนี่ยเขามีอะไรบ้างข้อเสียเขามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ข้อดีเขาเนี่ยอย่าไปสู้เลยครับสู้ไม่ได้หรอกนะครับ ให้เอาข้อเสียของเขาเนี่ยมาเป็นจุดเด่นของเรานะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับ